จะเป็นยังไงถ้าคอนเทนต์ Free Fire ในตำนานยุคแรกๆกลับมาสู่หน้าจอของท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้ง ในวันนี้นะครับทาง MNJ TV ได้จัดกิจกรรมนำลูกแคนของเราทั้งหมดนะครับมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อฮู้ด MNJ TV สุดเท่ที่มีแต่เฉพาะครอบครัวหัวฟ้าเท่านั้นที่จะได้ครอบครองไม่มีจำหน่ายอีกต่อไปเป็นของ rare มากๆเลยนะครับแต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้จัดแค่ลูกแคนนะครับหากท่านผู้ชมคนไหนอยากจะเล่นกิจกรรมแบบนี้และอยากจะได้รับเสื้ออย่างนี้เพียงแค่ท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาครับว่าทำไมคุณถึงอยากเล่นกับผมและอย่าลืมแคปหลักฐานไว้ยืนยันด้วยนะครับเราจะสุ่มผู้โชคดีมาเล่นกับเรานั่นเองครับทุกคนและเกมแรกของเราในวันนี้นั่นก็คือเอาตัวรอดจากบ้าน L ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องอยู่บนบ้าน L แล้วฆ่ากันเองดูซิว่าจะเหลือใครที่รอดชีวิตมารับเสื้อ MNJ TV หรือเปล่านะครับทุกคนไปรับชมคลิปกันได้เลยกดไลค์ก่อนนะ โย ธรรมดาครับผมก็ต้องเป็นที่หนึ่งอะ เฮ้ย MNJ TV พับจอแกมาแซงฉันไปได้ยังไงเนี่ยฮะในนี้ก็มีบรรดาเหล่าลูกแคนของผมทั้งหลายแหล่มาดูกันซิว่าใครจะได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รางวัลไปนั่นเองครับทุกคนครับกิจกรรมในรอบนี้เราจะลงกันที่คาตูลิติวานั่นเองครับทุกคนครับชื่อนี้ไม่ได้เรียกนานมากแล้วนะครับกิจกรรมของเรานั่นก็คือการที่เราจะเอาคน50คนมาลงกันที่บ้านแอลนั่นเองครับหรือเอาง่ายๆคือเข้าสู่รายการ100คนนั่นเองครับท่านผู้ชมที่รายการนี้เนี่ยชื่อ100คนก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเลข50มันทำปกไม่สวยผมก็เลยใช้คำว่า100ไปเลยมันจะได้ดูสวยๆนั่นเองครับท่านผู้ชมครับฮ่าฮ่า อืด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 โอ้โห ลงมากันแล้วเดี๋ยวขอเปิดไมค์ก่อน
ปืนตึมอ่ะ
ตอนนี้นะครับให้เวลาทุกคนหาอาวุธยุทโธปกรณ์หมวกเหมิกอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับผมหาปืนหาอะไรกันีได้เลยหาปืนหาอะไรกันได้เลยนะครับ
ก็ให้ด กระสุนไม่จำกัดใช่ไหมพี่
ศูนย์ไม่จำกัดใช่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 แต่ห้ามใช้ไอวอลนะใช้วอลห้ามใช้ไอวอลอย่างเดียวนะครับ
สว่าง เฮ้ยไอหัวปี๊บอะไรน่ะลงมาพี่บอยลงมานัวดีกว่า
กูทำอะไรไม่ได้เนี่ยกูทำอะไรไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะบอยเป็นไรอ่ะ
จอขยับไม่ได้
มันเล่นได้แค่เมาส์เนี่ยโอ้พี่ดูดิผมอยู่บนภูเขาเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมวิ่งอยู่เนี่ย
ขยับจอไม่ได้ เข้ามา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 
ไอ้บอย
ผมใช้ได้แค่เมาส์อ่ะผมกด W กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่หรอรีเกมดิเราจะเริ่มทำการสู้กันใน
ผมจะ
ห้ามใช้ปืนนะตอนแรกห้ามใช้ปืนใช้ได้แต่อาวุธระยะประชิดนะครับผมนะครับเราจะเริ่มเล่นกันใน3
อะ แล้วฟันมาเพื่อ
2 1นัวเลย อุ้ยมีคนตายแล้ว
กูกองไปอย่างเยอะอย่างเยอะ
นี่ไงอยู่หลังไอ้วอลล่วงตาย
เฮ้ยไมเบบอลเฮ้ย
โอ้โหใส่กันแล้วใส่กันแล้วเฮ้ยอย่าใช้วอลอย่าใช้วอลกรรมการหัวจะปวด อุ้ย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 ใครที่ชนะในราวนี้จะได้เสื้อยืดไปนะครับส่วนใครชนะในรอบหน้าจะได้เสื้อกันหนาวนั่นเองอุ้ยหมอกมาแล้วด้วยจะโดนหรือเปล่าอุ้ยนัวกันจัดนัวกันจัด นัวกันจัด โอเคครับทุกคนหยุดครับหยุดครับมายืนรวมตัวกันครับหยุดตีครับหยุดกันไปก่อนครับรีเลือดครับรีเลือดแล้วให้ทุกคนกระโดดมาฝั่งนี้ครับกระโดดมาฝั่งนี้
โอ้โหตกข้างล่าง หาทางโดดไปไม่เจอ
อ้าว โอเคครับยกเลิกครับเข้าวงก่อนครับวงมาแล้ว โอ้ยทุกคนครับผมเพิ่งรู้นะเว้ยว่าไอวอลนี้มันโดดไม่ได้แล้วอ่ะยีคอนเทนต์จบเลยเนี่ยหมดกันคอนเทนต์อะหมดกันทำไมเขาถึงเอาออกอ่ะมันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะผมว่า โดดยืนอยู่บน ice wall นี้โดดไม่ได้ไม่สามารถกระโดดเมื่ออยู่บน ice wall ได้โอ้โหตามมานี่ครับตามมานี่ครับตามมานี่ตามมานี่ตามมาทางนี้ครับตามมาทางนี้เข้าไปนี้ครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยข้างในนี้ข้างในนี้ได้เลยเข้าไปในห้องน้ำเลยครับ
พี่ โอ้โห
อัดกันเข้าไปอัดเข้าไป
เดินนัวแน่
อัดเข้าไปครับห้องน้ำนู่นครับห้องน้ำ
ไม่ได้
ไปเว้ยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเข้าไปเลยครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ โอเค เริ่มนัวกันได้เลย
โอ้โหเขาบอกให้ใช้มีดไม่ใช่เหรอ
ไม่ปืนเลยปืนเลยปืนเลย
ปืนปืนปืน อืม
อืม
อุ้ย
เหลือใครอีกอะพี่
โคตรเนียน
เฮ้ยมัน
เหลือใครอีกอะ
นอนเนียนจัด
นอนเนียนจัด
เอ้าไม่เหลือผมคนเดียวอะไม่อีกคนนึงไปไหนอะพี่
คนหนึ่งพี่ไงน้องกูอยู่ข้างนอกเนี่ย
เอ้า
เอ้
พี่บอย
ยเราได้ผู้ชนะแล้วมานี่มานี่
ไอ้ดิปเปอร์มึงเวอร์เกินมึงเนียนเกินผมก็เป็นศพแล้วน่ะ
ผมนอนยิง
พี่คิดจะเป็นศพนะน่ะเอ็งชื่ออะไร
ริปเปอร์ครับ
ริปเปอร์นี่คือผู้โชคดีนะครับเป็นแคน MNJ TV สาขา1นั่นเองได้รับเสื้อยืด MNJ TV ไปสูงเท่าไหร่ครับน้องชาย
170พี่170
170เหรอหนักเท่าไหร่ครับ
ราคา12ครับ
ใส่เสื้อไซส์อะไรครับผม
ไซส์ M พี่
ไซส์ M ใช่ไหมจัดไปครับก่อนจะไปเอ็งลองดูสิเอ็งมีปืนอยู่ในมือเอ็งอยากจะทำอะไรกับไอ้บอย
นะครับ
น้องรักพี่ไอ้น้องรัก
อยู่ที่หน้าผา
น้องรักพี่ <laughs> ตายสอง
ไอ้น้องรักพี่น้องรักพี่ โอเคยินดีกับน้องริปเปอร์ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่2แล้วนะครับก็คือรอบนี้เราจะลงกันที่เมืองพีคที่โรงพยาบาลนั่นเองครับแล้วเกมที่2ของกิจกรรมนี้นั่นก็คือบ้านระเบิดนั่นเองผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับจะต้องวิ่งมาหาพี่เนมให้ได้เป็นคนแรกใครที่มาถึงตัวพี่เนมเป็นคนแรกก็รับไปเลยครับเสื้อ MNJ TV สุดเท่เสื้อฮูดได้ออกโรงกับเขาสักทีนะครับมาดูกันว่าในรอบนี้ใครจะเป็นคนมาถึงตัวพี่เนมเป็นคนแรกและรับเสื้อฮูด MNJ TV สุดเท่ไปใส่กัน โอเคโอเค โอเคนะ
มีเครื่องดีสวย
กูจะตายก่อนไปเนี่ยกูจะตายก่อนต้องวิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับห้ามใช้เครื่องดี
แต่แค่ถึงจะดิกเข้าไปเลยอ่ะเจอเลยอ่ะ
<laughs> ดูแต่ละคนนี่เตรียมตัวจัดอะ
มาใครที่เดินมาหาพี่ได้เป็นคนแรกจะได้เสื้อไปเลยเราจะเริ่มกันใน3 2 1เอาเลย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยตายมีตายกันบ้างอะ
มันต้องวิ่งแบบไม่ต้องสนอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยตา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 ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเขาวิ่งเข้าไปกันนั่นน่ะเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ย เดือดจัดพี่เดือดจัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เว้ยเฮ้ยจะถึงอ่ะ
อุ้ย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 ไม่กลัวตายกันเลยเหรอไม่กลัวตายกันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กลัวตายกันเลยเหรอไอ้น้อง เอ็งไม่กลัวตายกันเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอ็งไม่กลัวตายกันเหรอ อุ้ย เอ็งไม่กลัวตายกันเลยเหรอแต่ละคนไม่ค่อยกลัวตายกันเลยไม่กลัวตายกันเลยแต่ละคนไม่กลัวตายกันเลย
ห้ามใช้อาวุธ
มาแล้วมาแล้วไอ้บอยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้บอยมาแล้ว โอ้โห
อุ้ยใครเนี่ย
ใจตัวเอง
เฮ้ยใครอีกแล้วเนี่ย
ริปเปอร์อีกแล้วเหรอ
ริปเปอร์อีกแล้ว ริปเปอร์ เอ็งอีกแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้โหเอ็งให้คนอื่นเขามั่งเถอะเอางี้เอ็งได้เสื้อฮูดไปส่วนเสื้อยืดเดี๋ยวพี่ออกไปแจกในรอบหน้าดีไหม
ได้พี่ได้
เออโอเคโอเคงั้น รอแป๊บหนึ่งนะน้อง เอ็งอยู่ฝั่งนู้นนะน้อง
อุ้ยหมวกแตกอุ้ยใครยิงอ่ะ
ใครเดินมาหาพี่ได้เป็นคนแรกโอนเงินให้100 <laughs> แต่ละคน
ห้ามยิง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 
ใครวิ่งไปหลังพี่แล้ว
อุ้ยอ้าว ไอ้หนูเอ้ยใครมาเมื่อกี้เนี่ยโอเคริปเปอร์ได้เสื้อกันหนาวไปครับไอ้ริปเปอร์เอง
ตาย ไอ้คู่
top form จังวะโอ้โหน้องริปเปอร์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมฆ่าไป20 kill อะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเยอะจัดฆ่าไป20 kill อะมาจริงๆเราจะแจกแค่2อย่างนะครับแต่ว่าน้องริปเปอร์เนี่ยเขาต้องสละสิทธิ์นะคือน้องเขาสละสิทธิ์เอาเสื้อยืดมาแจกในรอบนี้นั่นเองนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้เล่นอีกหนึ่งเกมรอบนี้จะแจกเสื้อยืด MNJTV คอใหม่ล่าสุดเป็นของแรงมากๆตอนนี้ไม่มีวางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เกมที่3ในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกันหรือเปล่านะชอบกิจกรรมใหญ่ๆแบบนี้เพียงแค่ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับทุกคนจะได้ดูคอนเทนต์มันๆแบบนี้อีกนะครับและหากใครอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้เราก็มีกิจกรรมสำหรับทางบ้านด้วยนะครับแต่ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์และกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับทุกคนและสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม